เดี๋ยวพี่หาขวดที่พี่เก็บไม่เจอไงเดี๋ยวพี่ทำมันนี้ก่อน เดี๋ยวไปเอาขวดที่เก็บแล้ว แล้วเดี๋ยวอันดับที่หนึ่ง มันต้องมี เครื่องมือเดี๋ยวไปเอาเขาไป
ครับ
เนาะเดี๋ยวเราดึงมา ฟอกครั้งที่หนึ่งทีนี้วิธีอันนี้มันยังไม่ได้เผาหรอก ถูกปะแต่ก็เผาสักนิดก็ได้
ครับ
อันนี้มันเล็กไปเอาอันใหญ่ดีกว่า เผาไว้ใช้งาน เปียกไหม เดี๋ยวมันไหม้มือ โอ้แม่มากันแล้วเหรอก็เข้าไปนั่งข้างนอกแหละ
เรียกว่าฉุกเฉิน
เมื่อวานยังเห็นนิดเดียวเองว่าจะทำเมื่อคืน
ใช่ครับ ว่ายังเห็นนิดเดียวเอง
กระจาย
แป๊บเดียวเนาะ
แป๊บเดียวอาหารไงอุดม ผมบอกไงถ้าเกิดจุดนิดเดียวเราต้องขยันสังเกตความสะอาด โอเคสามละ เราใช้แค่สองอันนี้เนาะ ทีนี้มันมีลมอยู่ไง อ๋อก็ไปเอาขวดดีแป๊บนึงนะเอาขวดดีดีกว่า ขวดนี้มันยังไม่ดีไม่เป็นไรเอาทิ้งก่อน มันมีลมอยู่ใช่ปะตัวเองอย่าลนเพราะลนแล้วมันจะฟุ้ง ขึ้นไปเพราะนั้นรีบเปิด